เลยเลยเลยเยอะ ขวาหลวงพ่อกลวยเคาะนี่แหละเดี๋ยวรวยแล้ว เออ พี่ก็ทำอะไร ไม่ผู้หญิง
มาด้วยกันน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโทรมา หัวแตก แตกแล้วหัว ไม่แตกที่เขาเรียก เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดไง อยู่ยงคงกระพัน
อาจารย์ได้ไปแล้วครับ
โชคดีนะพี่นะรวยรวยรวยเยอะๆบูชาจันกวนน้ำว้าสุกน้ำแดงอ่ะดี
ครับ
นี่นะ เทพเจ้าแห่งความรวยเลยนั่นน่ะ ลุกเลยเนี่ย ดีแล้วดีแล้ว
ลุกไหมเนี่ย
เออ
เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์
เรียบร้อยแล้ว
เอาโอ๊ตมา
เส้นเลือดในสมองเขาไม่ดี ปวดหัวประจำเลย
อืมใช่ใช่
ต้องเคาะ เอา หายแล้ว โชคดีนะ
ค่ะ
ตัวเล็ก ไอตัวเล็กมาหน่อยดิโอ๊ต
เออดีแล้วรวยแล้ว
เอเอา
แต่หัวหน่อย
เออจับจับ
เอาอะไรลูก
เอาเอา
เออ รวยแล้ว
เอาโอ๊ตเอามาโอ๊ตไปนี่คนนี้อาจารย์ที่จะสัก
เอาได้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 หลวงพ่อกลวยสักให้เนาะ